6 ตุลาคมนี้ที่ช่อง 7 HD ครับผมวันนี้เวลาหมดครับพบกับสนามงานคุณตุลาคุณคุณพัฒนาและผมสิริชัยขอลาไปก่อนครับ
เดี๋ยวรอนักมวยแป๊บนึงนะครับ กำลังมาละ
สวัสดีครับผมครับ สวัสดีครับ
โอ้ชุ่มน้ำไม่ออก ทุกทีนี่
ซ้อมให้9 วันนะครับ
เหรอ
เร่งมาแค่9 วัน ไม่กล้าเล่นเลยครับ
มันไม่เล่นอ่ะไม่เล่นเลย
วันซ้อมมาน้อยครับ ขอบคุณมากครับ
ลุงเป็นตัวแทนเสี่ยโบ๊ทฉีด30,000
อ่ะใช่ใช่ใช่
พี่โบ๊ทให้กำลังใจ30,000
เดี๋ยว
ครับ
ถ่าย
อีกคนเดียวพี่
นี่มีพี่เขาคนเดียวเขาบอกว่าเราจะชนะด้วย นะใช่ไหมดันทั้งประเทศเลย บอกว่าเราแพ้หมด
ผมให้ทีเด็ดเลย
ใช่ครับ
ถ่ายคลิปไง
ขอบคุณมากครับ
จะบังพูดทำไม นอกเลยนอกเลยนอกเลย ว่าเลย แค่ อาจารย์สุรัตน์ครับวันนี้
ครับผม
น้องถือว่ามา ปักธงที่ช่องเจ็ดครั้งแรกในชีวิตเลยเหรอ
ครับผมมาแทน9 ล้านรุ่นน้องครับ
อ๋ อมาแทน9 ล้าน
ครับเพราะว่า9 ล้านมีคิวจะชกกับ พันศักดิ์แต่ว่า9
ครับ
ล้านป่วย9ล้านก็มีติดปัญหาครับก็นิดหน่อยทางบ้านเขา
อ๋อป่วย ครับก็เลยเอาเพชรน้ำหนึ่งมาชกแทน
ครับผม
การเตรียมตัวนี่เป็นไงบ้างครับ
เอาจริงๆนะครับเร่งได้แค่9 วัน
9 วัน
ครับเพราะว่าเด็กก็ไปงานศพของคุณยายนะครับแล้วก็เพิ่งกลับมาแล้วก็พอได้ข่าวว่าจะมาชกแทนก็เลย เรียกอาจารย์มนัสภูมิพงศ์เข้าไปสอน
ครับผม สอนเกี่ยวเรื่องหมัด
ครับเกี่ยวเรื่องหมัดให้
แล้ว การชกครั้งนี้ เป็นไงบ้างครับ
ก็เน้นเนี่ยทำตามแผนที่เราตั้งเอาไว้นะครับยก1ยก2ก็คือให้ดันสู้นะครับดันสู้ ไม่ให้เสียเปรียบเยอะ ยก3ก็เริ่ม
ถือว่าหักปากกาเซียนไหมครับวันนี้
ยก3ก็เริ่มใส่เลยครับ
มีกดดัน ตรงไหนบ้างเพราะว่าถือว่าเป็นครั้งแรกของน้องแล้วก็การฟิตซ้อมเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเท่าไหร่
คือกลัวเราจะหายใจไม่ทันเพราะว่าอากาศมันร้อน
อ๋อ ครับครับครับผม
นะครับแล้วเราไม่เคยชกกลางวันเลยนี่ครั้งแรกในชีวิตครับ
มีกังวลเรื่องไหนไหมครับเพราะคู่ต่อสู้
กังวลเรื่องนี้นะครับกังวลเรื่องเราไม่เคยชกกลางวัน
อ๋อ
นะครับผมก็เลยทางทีมงานก็สั่งทีมงานไว้ไม่ต้องเล่นเล่นน้อยๆนะครับ
ครับผมเสี่ยโบ๊ทมีโทรมากำชับหรือโทรมา
อ๋อ เสี่ยโบ๊ทให้อัดฉีด30,000ครับ
เมื่อสักครู่ที่ออสเคโออาชีพแชร์เสี่ยโบ๊ทนะ
ครับครับ ครับ
30,000 บาท เอาล่ะครับผมการชกครั้งนี้เป็นที่น่าพอใจขนาดไหนครับ
ก็พอใจมากครับก็เด็กก็พัฒนาขึ้นเยอะนะครับโดยเฉพาะเรื่องหมัด นะครับแล้วก็เรื่องแรงเรี่ยวแรงไม่มีมาตรฐานก็คือไม่หมด
แล้ว มีไหมครับมีคิวต่อไปหลังจากไฟนี้ไปแล้วมีไหมครับ
ยังไม่ทราบนะครับ
อ๋อยังเสี่ยโบ๊ทยังไม่ได้บอกอะไรเอาล่ะครับผมอ่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
เพชรน้ำหนึ่งวันนี้การชกครั้งแรกที่ช่องเจ็ดสีมัน แล้วเราไม่เคยชกกลางวันเลยมันเป็นยังไงบ้างวันนี้เอา
กังวลนิดหน่อยครับ
กังวลเรื่องอะไรครับ
พักผ่อนครับการพักผ่อนได้พักผ่อนน้อยครับ
ได้พักผ่อนน้อยการเตรียมตัวก็น้อยด้วย9 วันถือว่าน้อยมากในการ
แต่ซ้อมมาเรื่อยๆครับแต่แค่มาเร่งได้แค่9
ขอทำไมเลย
วันครับ
แล้ววันนี้เราไปชนะ พี่เขาลูกไหนอ่ะ
ก็อยู่วงในครับเบียดเบียด
ฮะ
ปลายๆครับ
วงในเบียดอะไรไปตอนแรกๆนี่เข้าเข็มยัง
ยังครับเรื่องจุกจิกครับ
มันเริ่มเข้าล็อก เข่าเราช่วงไหน
ปลายยกสาม
ปลายยก3เริ่มเห็นหน้าเห็นหลังแล้วเนาะ
ครับ
ยก4ยก5ชกสบายๆไหม หรือว่าระวังหมัด
ก็ระวังหมัดครับก็ล้าๆเหนื่อยลงไปด้วยครับ
ล้าเหนื่อยเนี่ยเพราะว่าเป็นการชกกลางวันครั้งแรกในชีวิตเลย การชกครั้งที่ช่องเจ็ดสีเนี่ยเรามีความ หวังหรือว่าเราอยากจะมาชกไหมแบบ
ก็ถ้ามีโอกาส
ที่ผ่านมา
ก็อยากมาชกครับ
หลังจากนี้ไปแล้วเราก็มีอยากมาชกอีก
ครับ
อยากได้เข็มขัด แชมป์เจ็ดสีไหมเพราะว่าอย่างทูอย่างราชดำเนินหรืออะไรพวกนี้เราก็น่าจะเคยได้มาแล้ว
ถ้าช่องเจ็ดอาจจะยังไม่ถึงครับแต่อยากกลับไปขอแก้มือกับพี่เฉียบขาด
ครับ อ๋อ กับใคร
พี่เฉียบขาดครับ
อ๋อวันตอนนี้ไปญี่ปุ่น พิกัดเท่าไหร่นะ
เขาเป็นแชมป์อยู่ครับ
วันนั้นเราชิงแชมป์บ้างหรือว่าเสียแชมป์
เสียแชมป์ครับ
ร้อยเท่าไหร่นะ
126
126ไม่สนใจที่ช่องเจ็ดบ้างเหรอ
ช่องเจ็ดเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนอยากจะตามล่าตามล้าง ที่เจ็บขาดก่อนใช่ไหมฮะ
ไป
เอาล่ะครับผม
อะไรคิดว่า
วัน นี้